แม่แพ้มาได้
โอ้โห ทั้งๆที่มึงก็ผิดติดอยู่เต็มเต็ม ก็ยังจะต้องให้กูผิดสักอย่างหนึ่ง จะต้องชนะจะต้องเนี่ยไม่มีวันแพ้เลยเธอผู้ไม่แพ้
ไม่สอันนี้จะเล่าให้ฟังก่อน
ยอดหญิงแห่งสยามอีสัตว์ ไม่เคยแพ้ใครเลย
จะต้องเสียงดังไว้ก่อนไม่มันจะเป็นอย่างนี้นะคือเนยอ่ะเนยยี่ห้อมิวเมดเนี่ยนะคะที่เขาจะขายเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นเป็นวัดเป็นหนึ่งกิโลเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะไปหาซื้อได้ตามเอ่อต้อง add แอปสีเขียวเท่านั้นนะคะ add Meat Melt Foods นะคะ Meat Melt Foods นะคะ Foods มีตัว S ด้วยนะคะ
เดี๋ยวตัดลงคลิปให้เขาอีกรอบ
ก็คือ แต่ว่าเขาไม่ขายเอ่อบนห้างเนี่ยจะไม่มี เอ้ยบนห้างบนห้างเนี่ยจะจะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีซึ่งเป็นห้าง
สองสัตว์ เพราะมันเราไม่ควรเอาเนยเข้าไปในป่า
ลูกค้าถามลูกค้าว่า ตามห้างมีไหมคะ
ลูกค้าบอกว่าไม่มีค่ะยังยังไม่มีขายอ่ะ
ลูกค้าบอกว่า ไม่มีค่ะ
อ๋อหมายหมายถึงห้างเอาที่ลอยส่องสัตว์อะค่ะลูกค้าครับเมื่อกี้
ห้างส่งสายก็ต้องไม่มีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยยังไม่มีนะคะขายที่
ตลาดมีไหมครับมีมีร้านขายเบเกอรี่
มีอ๋อร้านขายเบเกอรี่ใกล้บ้าน ร้านขายเบเกอรี่ใกล้บ้านแบบร้านขายเบเกอรี่ใกล้บ้านคือร้านอะไร ยายแอล
ไม่หรอกแล้วแล้วแล้วร้านยายแอลขายอะไร ข้าวต้มมัดค่ะเบเกอรี่
เบเกอรี่เบเกอรี่แถว
ร้านอะไรก็ไม่มีนะยายแอลด่านะลูก
ไปหาเลย